เอาละครับ ยังไม่ไปครับแม่ ก็จะเริ่มเคลียร์เลยครับเอามาดูเกมกันสักหน่อยครับพลิกไปได้จักรพันธ์คืนมาธีรทรยัดเข้าในทำชิ่งครับโกสุกิกับไคโยโกสุกิดึงหลบเข้าในแล้วโดนกระแทกล้มลงไปผู้สินปล่อยครับ
ไคโยหลุดไปครับจังหวะนี้ ดูอีกครั้งนะครับ ทำชิ่งไขว้มาให้กับโกซุนกิแตะลอดขาไปแล้วแต่เป็นจังหวะที่ บังบอลของธนบูรณ์ครับ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร
พยายามจะพันเอาบอลไว้โกสุกิฉกไปได้ทำชิ่ง 1-2 โกสุกิได้โอกาสเข้าขวายิงลูกนี้ตรงตัวของกวินครับ
โอ้ยังเบาไปแล้วก็ไกลไปหน่อยครับจังหวะนี้ของโกซุนกิมักจะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับจังหวะเปิดจากด้านหลังครับดูจังหวะนี้อีกครั้งครับ จังหวะยิงของโกซุนกิโอ้โหลูกนี้ยังเบาครับ ยังยากครับสำหรับกวิน
นาบีนะครับ ให้ตรงนี้เดียวโก้โอ้โหพลิกหลบมากลายเป็นดีจักรพันธ์แก้วผมนะครับผ่านเข้าไปแล้วโอกาสชาร์จไม่โดนครับอีกครั้งหนึ่งไคโยต่อส้นแล้วแถวสองอัดลูกนี้เซฟออกมากวินอีกครั้งราวินชี้เข้าไปโอ้โหยิงอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับโอ้โห เอาแล้วครับ โอกาสต่อเนื่องราวินเปิดเข้าไปเสาไกลเทตัวขึ้นบอกโดนไม่ดีไคโอแล้วก็เตะทิ้งครับเมืองทอง ดีใส่ก้อยจ่ายขึ้นมาต้องออกมาตัดอ่านเกมดีครับกวิน บอลถึงดิโอโก้โคซุกิมงมาเข้าทางอ้าวไปลื่นนะครับเก็บได้ชาทิพย์ พลิกหลบไปหนึ่งจ่ายทะลุลูกนี้ออกมาทางขวาไม่มีใครนะครับต้องเล่นเองแล้วยิงอัดลูกนี้ต้องปัดทิ้งออกไปครับโอ้โห
เป็นจังหวะยิงแรกของเมืองทองนะครับ โอ้ธิติพันธ์ ดูจังหวะหลุดอีกครั้งของเมืองทองนะครับธิติพันธ์ได้ยิงลูกนี้ครับ โอ้โหบอล ต้องปัดทิ้งนะครับ
คือยิงยัดเข้าไปที่เสาแรกนะครับ มองเห็นแล้วนะครับว่าเพื่อนเติมมาไม่ทันนะครับก็ต้องเสี่ยงยิงดีกว่าโดนสวนกลับ
โอ้จังหวะนี้ไปชนกันเองครับกวินกับฟาบิโอนะครับ จะสังเกตว่าวิงแบ็กทั้งสองข้างนะครับพยายามที่จะเติมตลอดดูจังหวะนี้ก่อนนะครับจังหวะที่จักรพันธ์ไหลเข้ามาโอ้โหบอลเนี่ย ได้ตอกส้นอีกทีของไคโยแล้วก็ยิงลูกนี้ แล้วก็ได้ซ้ำอีกทีโอ้โหหลายดาบเหลือเกินครับสำหรับบุรีรัมย์จังหวะนี้แต่ยังไม่เป็นประตูนะครับ
ครับ
ได้เปิดจังหวะนี้ก็โอ้โห เมืองทองอยู่กันหลายคนครับ
โอ้โหตัดกลับมานี่ไล่เร็วจริงๆครับจักรพันธ์อ้าวชกบอลไม่ได้ครับจากอาทิตย์แล้วจ่ายทะลุมาลูกนี้ได้โอกาสหักเข้าในไม่ได้ครับโอ้โหยังสะกิดบอลเอาไว้ครับต้องชมเลยครับฟาบิซิโอ
โอ้ใจกว้างครับไม่ยิงเองครับไคโย จะส่งให้ดิโอโก้นะครับแต่โดนสุดท้ายนี่โดนตัดไปครับต้องชมจักรพันธ์ตั้งแต่จังหวะนี้ครับ สุดเส้นหลังนะครับไคโยเปิดเข้ามาโอ้โหยังเป็นฟาบิซิโอนะครับที่ สกัดลูกนี้ดักลูกนี้ไว้ได้ครับ
ทุ่มเร็วแล้วครับนาวินมาที่อดีตอ้าวถึงแล้วครับแล้วยกลูกนี้1-0ครับ
โอ้โหร้ายกาจจริงๆครับจังหวะนี้สำหรับดิเอโก้ ลุยซานโต้นะครับ เป็นประตูที่3ของเขาในการที่ยิงใส่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ลงสนามเจอเมืองทอง4นัดนี่ซัดไปแล้ว3โอ้ ได้ประตูขึ้นนำ
ผู้ทำประตูที่ 1 ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
รวดเร็วเลยนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
40ดิโอโก้ ลุยซันโต
ดูจังหวะนี้อีกครั้งนะครับจังหวะทุ่มเข้ามาแล้วก็เป็น นี่ครับโอ้โหแต่อ้อมอโอยาม่าแล้วก็ชิปแบบเหนือชั้นเข้าไปเลย โอ้พิษสงแกรอบตัวจริงๆครับดิเอโก้ ลุยซันโต
พยายามจะตามแล้วนะครับอาทิตย์แต่ว่าไม่ทันจริงๆครับ คือสุดปลายขาด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งอายามะแล้วก็ทั้งดิโอโก้ครับแต่ดิโอโก้เนี่ย เลือกเล่นให้ตัวเองได้เปรียบครับ
ดูท่าดีใจ โอ้โห
นอกจากที่จะซ้อมหนักแล้วเนี่ย ซ้อมท่าเต้นก็ต้องมีครับกิจกรรมในสโมสรก็มีเยอะแยะนะครับ ต้องขอบอลสู้แล้วครับ สารัตให้ออกไปทางขวาแต่ว่าลูกนี้หลุดไปแล้วครับถึงทางเนกราวตรงกลางมีคริตันจับได้ดึงเข้ามา ให้กับธิติพันธ์ได้ยิงลูกนี้ติดครับโอ้โหแล้วหาคนซ้ำไม่ได้ต้อง เตะสกัดที่ออกมาเข้าทางครับ ส่งขึ้นมา ไคโย พยายามจะหนีทางอาทิตย์นะครับเข้ากลางมาได้ให้กับดิโอโก้เข้าขวาได้ยิงลูกนี้ข้ามคานครับ
มีโอกาสมีช่องก็พยายามที่จะส่องอยู่ตลอดเหมือนกันครับ ดูจังหวะนี้ของเมืองทองครับในกาวเปิดมาให้ธิติพันธ์ยิงแล้วโอ้โหจังหวะนี้ โอ้โหหลายด่าเหลือเกินครับจังหวะฟอก
3 คนนะครับ
โอ้โห เสียดายครับโค้ชแบน
วางออกมาทางขวาครับมงตั้งสวนเลยครับจักรพันธ์เล่นกับทางนาวินมีพื้นที่และเวลาเปิดเข้าไปนี้เสาไกลนะครับพักได้เดี๋ยวก็ได้กัดจริงยังติดครับ เป็นเร็วมาธีรพัฒน์ เปิดยกเข้ามาให้กับเนกาวลูกนี้ ล้นไปแล้วครับ
พยายามที่จะ หาจังหวะหาโอกาสเข้าทำประตูอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันครับในเก่าโอ้ลูกนี้
โอ้ไม่ล้ำนะครับ
โอ้ไม่ล้ำนะครับ
ถ้าดูจากภาพจังหวะการออกบอลครับกับการวิ่งสวนเข้าไปยังอยู่ในลายอยู่ครับบอลของเมืองทองครับโอ้จะเปิดเข้าไปให้เพื่อนเล่นก็มงตั้ง ไม่มีใครตามนะเคยตันเนกาวจะใช้ความใหญ่บังบอลเอาไว้เอาละครับได้ทางเคยตันยิงลูกนี้กลับตัว ออกข้างไปครับ
จังหวะมันบีบที่ต้องยิงแบบนั้นนะครับดูครับ บอลเนี่ยมาเข้าทางแล้วก็ยิงด้วยซ้ายพยายามที่จะหักข้อไปเสาสองนะครับ แต่บอลนี่หลุดออกหลังไป
ดึงเอาไว้ยังเหนียวนะครับออกมาชาทิพย์ดึงเข้าขวาจ่ายทะลุช่องเติมแล้วครับข้างหน้ามีธิพันธ์ให้ลูกนี้ เสียงนกหวีดมาแล้วครับ ทุ่มเร็วครับมาใหม่ เฟดัน เปิดเข้ามาในเกาพักได้เอาเลยครับในเกาให้ต่อชาทิพย์ยิงลูกนี้ยังติดนะครับแล้วบอลไปเข้าทางของธีราทร จ่ายทะลุขึ้นมาลูกนี้ ยังตามสกัดไม่ได้ครับเอายามะ บอลเข้าทางของเดียโก้ยกหนีโอ้โหเจอเข้าลูกนี้
โอ้โหดิ้นไปแล้วครับดิเอโก้ ลุยซันโต ดูครับ ดิเอโก้เนี่ยถึงบอลแล้วครับอาทิตย์นี่โอ้โห ดิเอโก้เนี่ยถึงบอลก่อนแล้วก็กระจกบอลเนี่ยอาทิตย์นี่ขาขวาเนี่ยมันค้างไปหน่อยครับ
ถึงก่อนครับ คือตอนสกัดยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตอนลงพื้นนี่แหละครับนั้นนะครับ ธีราทร เปิดเข้าไปตรงกลางได้โอกาสโบกแล้วต้องปัดทิ้งนี่แหละครับโอ้โหเกือบไปแล้วครับตูนเยส
อย่างที่บอกครับอเดสตูเทสปล่อยให้มง โดดๆเดี่ยวๆอย่างนี้ได้ยังไงครับดูโอ้โหเอาไม่อยู่ถึงประกบก็เอาไม่อยู่ครับจังหวะที่ขึ้นของตูเนส ดูครับ น่าได้ประตูที่2ครับบุรีรัมย์ แต่ต้องชมกวินครับลูกนี้
โอ้เปตันนะครับเข้าขวาจะลองยิงหรือเปล่าครับตัดลูกนี้ก็ ออกไปไกลครับ
แต่บอลนี่ โอ้โหเหินออกไปไกลครับดูครับยิง ห่างออกไปเยอะครับ
เปิดยัดเข้าไปครับได้โอกาสไหลขึ้นมาโกซุกิแปรโอ้3คนบังเอาไว้ติดทิติพันธ์นะครับ
จังหวะนี่ครับเห็นชนาธิปจะโต้กลับเร็วต้อง ไม่ประมาทก็ต้องตัดไว้ก่อนตั้งแต่แดนของเมืองทองนะครับโอ้จังหวะ3บล็อกของ เมืองทองนะครับ
พยายามจะเปิดเข้าไปให้เพื่อนยังติดแล้วก็จบ 45 นาทีแรกครับ บุรีรัมย์นั้นขึ้นนำ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำ SCG เมืองทองอยู่ 1-0
1-0 นะครับจากลูกยิงของดิโอโก้หลุยส์ซานโต้ครับในช่วงต้นเกมครับชมเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อนะครับ เริ่มขึ้นแล้วครับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกครับ
ดูจังหวะบุกของบุรีรัมย์
ขึ้นมาครับแล้วโอ้โหยิงไกลหน่อยอดุลสดชนคานโอ้โห แม่เกือบไปแล้วครับ
โอ้ยิงมันจริงๆครับอดุลลาโซ ดูครับ บอล ปิ้นมาแล้วตัวเองนี่วิ่งเข้ามายิงเลยครับโอ้โหจอมยิงไกลอยู่แล้วอดุลลาโซ โอ้โหบอลใส่สายนี่ถ้า
อุ้ย
แหมมุดต่ำกว่านี้นิดนึงเนี่ยโอ้โห
ตรงพื้นที่ที่ปลอดภัยเนี่ยก็ต้องตัดไว้ก่อนนะครับถามจริง 1-2 ลุยขึ้นมาจักรพันธ์กินตัวไปได้2ครับลื่นเสียจังหวะแล้วปล่อยมาให้โคสุเกะยกผ่านไปได้ 2-3 คนมีเวลาอีกครั้งหนึ่งออกมา สุดท้าย ฟาวครับ
ที่ลากเลื้อยเข้าไปนี่ ทำได้ดีนะครับเบียดชนะได้แต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยเหลี่ยมไม่ดีครับพีรพัฒน์ อยู่ข้างหน้านะครับไปชนพีรพัฒน์
จ่ายต่อขึ้นมาชนาทิพย์ทีมทะลุมาเนเกาจับได้โอกาสยิงลูกนี้ยังปัดเอาไว้ครับ มีเสียงนกหวีดด้วยครับ
ยังเอาชนะ แนวกับดักล้ำหน้าของบุรีรัมย์ไม่ได้ครับ
เหลื่อมนิดเดียวครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเหลื่อมเล็กเหลื่อมน้อยถ้าเห็นว่าล้ำหน้าเนี่ยก็ ยังไงก็ต้องเสียฟาวล์เลยครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับอดิศักดิ์ไกรสอน แล้วก็มา BC แล้วก็กลับมาเมืองทองอีกครั้งครับ
เปิดมาลูกนี้โอ้โหเข้าทางของโกซุกินะครับต้องคิดถึงตอนเล่นทีมชาติด้วยกันนะครับ ข่าวจังหวะนี้แตะบอลยาวเจอเข้าลูกนี้ครับ โอ้ร่วงเลยครับ
สุพรรณทองสง
โอ้เกี่ยวบอลลูกนี้ยาวครับ
ก็จังหวะ ตามน้ำไปด้วยครับ50-50 นี่
คือธีราทรก็เข้าเต็มที่ก็ต้องเซฟตัวเองเหมือนกันนะครับ โดนมือเข้าไปครับ โกซุกิว่างอยู่นะครับให้มาโอ้ยกลูกนี้ให้กับเดียโก้พยายามจะเกี่ยวลูกนี้ครับ
โอ้โห แม่หลุดเข้าไปยิงลูกนี้ แม่แต่บอลเนี่ย จังหวะยกของโกซุนกีครับโอ้โหจะกะจะกระดกข้ามหัว กวินเลยนะครับแต่บอลนี่มันโดนไม่ดี
เสียบอลอีกแล้วครับเมืองทองโอ้โหแล้วเติมขึ้นมาหลุดนะครับธนบูรณ์ ไขย่อปั่นลูกนี้ยังตรงตัวของกวินครับล้มรับเอาไว้ได้
ซ้ายเน้นๆแล้วครับ แต่บอลเนี่ยยัง ทิศทางแล้วก็น้ำหนักเนี่ย ยังไม่ดีพอนะครับ
คือเจ้าตัวเป็นคนที่อ่านเกมได้ดีนะรูปร่างจะไม่ค่อยใหญ่ก็ตามแล้วจ่ายจังหวะนี้พลาดนะครับให้มาขย่อโอ้เจอเสียบลูกนี้ ผู้เสียชี้ไปที่จุดโทษครับ
โอ้โห
โอ้ไม่เห็นบ่อยที่กวินจะออกมาขอคำชี้แจงแบบนี้นะครับ
ดูครับเปิดไม่ดีครับกวินจังหวะนี้ แล้วก็ฉกมาได้ครับโอ้โห ต้องตัดครับ
คือฟาวล์แน่ครับ
ฟาวแน่นอนครับ
แต่ว่า
โอ้โห
โอ้อยู่นอกเขตครับ
ชัดเจนครับนอกเขตชัดเจน ดูจังหวะที่พีรพัฒน์ ตัดบอลจังหวะนี้ครับ ฟาวล์แน่ แต่ จุดโทษแหม ตัวเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นนอกกรอบนะครับ
ครับ
นี่ครับ เหตุเกิดอยู่ที่นอกกรอบอยู่แล้ว
โอเค ยิงเรียบร้อยครับ2-0
โอ้โห ทำประตู SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้อีกแล้วนะครับสำหรับอังเดส ตูเนส นัดที่แล้วก็ทำได้นะครับ ใน ช้างเอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศ
ผู้ทำประตูที่ 2 ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 5 อันเดส
นี่เป็นจอมสังหารจุดโทษของ
ตูเยส
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ดูจังหวะนี้อีกครั้งนะครับ ฟาวนี่ชัดเจนว่านอกกรอบ แล้วก็จังหวะยิงของซูเนสนะครับกวินเนี่ยพุ่งไปถูกทางแล้วนะครับ แต่ไม่ถึง โอ้ยิงได้ดีด้วยเลยครับ
ได้ประตูที่ต้องการครับบุรีรัมย์ลูกที่2เพื่อเกมจะได้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น สารัตอีกครั้งหนึ่งเข้ากลางไป ธนบูรณ์ได้จังหวะยิงไกลลูกนี้ก็เบาเกินไปครับ
บอลมาถึงแตะด้วยซ้ายหนึ่งทีแล้วยิงโอ้แต่ตรงนี้ ไม่ตรงกรอบอยู่แล้วครับ
ดูเกม เดียโก้พยายามจะลุยขึ้นมาเล่นกับจักรพันธ์นะครับโอ้ยังเอาบอลไปได้แล้วจ่ายทะลุลูกนี้ครับแก้มาถึงอนาวินได้เปิดหักข้อเข้ามาคันอิน แล้วเดี๋ยวก็ดึงเข้าขวา ไหลต่อ แล้วยิงลูกนี้ ไม่ได้ครับไม่ได้
ดูอีกครั้งครับจังหวะที่ดิโก้ย้อนกลับมาโหดูมุมนี้นี่ ถ้าเหลื่อมกันนิดนึงนะครับแล้วก็ โอ้ แหม
มีพื้นที่แล้วเวลาเปิดลูกนี้แต่ไม่ถึงเดียวก็มงสกัดออกมาได้ฟาบิซิโอแถว2โกซุนกิยิงลูกนี้ข้ามคานครับ
โอ้โห แต่จังหวะ ดูจังหวะเปิดของธีรทรก่อนครับเปิดเข้ามาบอลเนี่ย เป็นโกซุนกีที่เก็บได้แล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับ กดไม่ลง
ทำชิ่งนะครับ ไอศักดิ์ให้ไปที่เกตัน เกตันจิ้มต่อมาไอศักดิ์เข้าขวาแล้วต้องยิงแล้วตัดลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับ เอาแล้วครับ ไล่ขึ้นมาครับ1-2 โดยอดิศักดิ์ไกรสอน
โอ้โหเป็นการ ยิงทีมเก่าของตัวเองได้อีกแล้วครับอดิศักดิ์ไกรสอนก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปครับ อยู่เทโรยิงบุรีรัมย์2ลูกนะครับ
หมายเลข 11 อดิศักดิ์ไกรสอน
ทั้งในบ้านของบุรีรัมย์แล้วก็ เล่นเป็นทีมเหย้าของเทโรครับแล้วก็ย้ายสีเสื้อนัดแรก
เอาผู้เล่น
กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็ยิงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับ
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ออกและให้เป็นหมายเลข 24 กสิเดชเวทยาวงศ์ลงเล่นแทน
โอ้โห นี่ครับ เป็นการต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่ได้ผลของโค้ชแบนด้วยนะครับ เอาอดิศักดิ์ไกรสอนที่มีความเร็วมา แล้วก็ยิง ต้องบอกว่าเป็นลูกเก่งของเขาด้วยนะครับ การหาโอกาสแล้วก็จังหวะยิงหน้ากรอบเขตโทษแบบนี้
โอกาสต่อเกมถึงพื้นที่สำคัญแทบไม่ค่อยมีแต่ว่าพอถึงก็ทำได้นะครับ
เอาละครับ 1-2ทีมงานสตาฟโค้ชของเมืองทอง ออกมาประท้วงน่าจะเป็นจังหวะนี่ครับกสิเดช ยกบอลโอ้โห เป็น บอลเนี่ยไปโดนแขน ของโกซุนกิ
โอ้เป็นจังหวะที่ การถ่ายทอดสดนั้นค้างไปพอดีในกรอบเขตโทษนะครับ
ครับ นี่ครับ โอ้โหมีแขนของโกซุนกิ โอ้โห นี่ครับคงจะไปประท้วงที่จุดโทษเอาจุดโทษนี่แหละครับ
โอ้ซามนี่ไม่พอใจเลยครับ อังเดโมริตพลิกได้นะครับใหญ่แต่คล่องนะครับ187 เซนติเมตรจ่ายทะลุมาเดียวก็ดึงจังหวะเข้าขวา พรวดไม่ได้แล้วเปิดยกมาได้โอกาสมงไปแล้วครับ3-1
เป็นคนเดิมนะครับจักรพันธ์แก้วพรหม ยิงให้บุรีรัมย์ได้อีกแล้วนะครับนัดที่แล้วที่เจอกัน ก็ยิงประตูใส่เมืองทองได้นะครับถือว่าเป็นเด็กเก่าของเมืองทองด้วยนะครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 10จักรพันธ์แก้วพรหม
เคย อยู่กับเมืองทองคว้าแชมป์มาด้วยกันในปี 2553 นะครับ โอ้โห จากที่มีฮึดขึ้นมานะครับดูจังหวะได้ประตูอีกครั้งครับโอ้โห เอาชนะลายล้ำหน้าของเมืองทองได้ดีครับดิโก้ ลุซันโตก่อนที่จะเปิดไปให้มงเน่งๆแบบนี้ไม่เหลือครับ จักรพันธ์แก้วพรหม โอ้โห
คืออาทิตย์ก็ไม่พรวดนะครับพยายามรอจังหวะแต่ดิโอโก้ก็เลือกเปิดให้เลยครับไม่ยิงก็ได้ครับ
ต้องชมดิโก้ด้วยนะครับจังหวะเปิดตรงนี้ ดูครับ เอาชนะลายกับดักล้ำหน้ามาได้ แล้วก็เห็นจักรพันธ์มาแล้วครับเปิดลูกนี้หมดสิทธิ์ครับกวิน
ครั้งที่แล้วชิง FA คัพนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยิงประตู 3-0 นะครับปั่นไซโค้งจะตัดเข้าไกลครับคือท่านเปลี่ยนออกมาได้สวยนะครับให้กับทางสารัตผ่านเข้าไปเสาไกลแล้วกัดโบลูกนี้ โอ้โหได้ครับ เอาจนได้ครับ แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
มีเสียงนกหวีดมาครับโอ้โหเป็นล้ำหน้าครับ
แต่ตอนนี้คือไม่ได้ประตูนะครับ
นี่ครับจังหวะ สารัตเปิดเข้ามาโอ้โห แต่มุม
คือล้ำอยู่นะครับทางอภิศักดิ์ก็ล้ำอยู่แต่ถ้าเปิดไปตัวหลังแล้วถึงตัวหลังเนี่ยไม่เป็นไร แต่ยังไงเดี๋ยวโกตอกส้นมาที่จักรพันธ์นะครับ ไปลำหน้าจ่ายทะลุมาอดุลลาโซ ไหลเข้ากลางได้ยิงลูกนี้ยังติดทางกวินครับเซฟไม่ได้ฟาบิซิโอ ฟรีคิกธีรพัฒน์เปิดเข้าไปตรงกลางได้โอกาสโหม่งลูกนี้ก็ ไม่เข้ากรอบครับ มีปัญหาปลายมือสะบัดนิดหน่อยแล้วกลับมายิงเลยครับ ธีรพัฒน์โนชยาเปิดเกมขึ้นมาแล้วก็สิ้นเสียงนกหวีดครับ บุรีรัมย์เอาชนะเมืองทองไปได้3-1ครับคว้าแชมป์ฟุตบอล
หมดเวลาการแข่งขันครับ
ชิงถ้วยพระราชทานประเภทก
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปได้ 3-1
ซึ่งเป็นการเปิดศักราชใหม่ของฟุตบอลไทยในพ.ศ.นี้ครับ
อีกสักครู่นะครับจะเป็นพิธี
เป็นสมัย ที่ 4 ติดต่อกันของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
มอบรางวัล ถ้วยพระราชทานประเภทก
เข้าชิง
ชนะเลิศในการแข่งขันวันนี้นะครับ
5 ปีติดนะครับได้แชมป์4สมัยติดต่อกัน
บริการดีฝากถอน 24 ชั่วโมง ต้องสโบเบ็ดคู่ ตัวแทนสโบเบ็ดประเทศไทย โทรเลย 080 570 0001-3 กู้